แต่พ่อเองก็ได้ตัดสินใจว่าคันเพิ่นเอาอีหลีก็สิเอานำอยู่ ขอจัก 35,000 บ่ 35,000 ก็จัก 25,000
นี่แหละ
มึงอย่าให้ไผเด้อ รถคันนี้ว่าซั่น
ครับ
มา เก่าพอ
ห่วย
จังใดก็เอา พ่อเองพ่อว่าพ่อสิเอา 30,000
อืม
แต่เพิ่นสิให้พ่อนั่น โอ้ย รถนี่มันเก่าแฮง
อ๋อ
เพื่อสิไปซ่อมอีกหั่นเด้เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น แต่ว่าเพิ่นก็ว่า คัน 30,000 หรือ 35,000 เนี่ย
ครับ
เอาอยู่ แต่พ่อเองก็ได้ตัดสินใจว่าคันเพิ่นเอาอีหลีก็สิเอานำอยู่ ขอจัก 35,000 บ่ 35,000 ก็จัก 25,000
นี่แหละ
มึงอย่าให้ไผเด้อ รถคันนี้ว่าซั่น
ครับ
ตัวนี้ก็พิจารณาเอาเองเด้อ เอฟซี
ครับ
คือพ่อนิมิตคำฝันเท่านั้นเอง
35,000 25,000 35 25 ผมว่าเนาะ
อยากถ้าสิเอานี่คือสิขายราคา 35,000
ครับ กับ 25,000
ถ้ายังบ่ได้
หลายดอก
ยังบ่ได้ 25,000 ก็เอา
ว่าซั่น เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเอาแท้เด้อ 35,000
ครับ
ครับ
นั่น
โอ้ เอาแท้
เอาแค่นั้นล่ะเนาะ
ครับ
ก็เบิ่งกันเอา พิจารณากันเอาเองเด้อ
อันนี้ความฝันเพิ่นว่ามีคนสิมาซื้อรถ
ให้ในแนวคำฝัน
ครับ
ให้เป็นแนวทางเด้อ
ครับผม
พี่น้องทุกคน เอฟซีทุกท่านก็คิดเอาว่าปู่เพิ่นไปว่าจังซั่นแล้ว
ครับ
พ่อเองก็บ่ฮู้เด้ ว่าเลขเบอร์มันสิออกตัวใด คือพ่อก็บ่ฮู้
ครับ
ก็บ่ได้วิเศษวิโสดอกเด้ ว่าสิฮู้สิเห็นว่าเขาหมุนสิออกตัวใด มันบ่มีดอก บ่มีไผฮู้
ครับ
คือตัวนี้ก็อาศัยบุญบารมีปู่เพิ่น มันสิไปอย่างใดมาอย่างใด เพิ่นก็คือสิไปให้แนวคำฝัน
ครับ
เด้อ ทีนี้มันก็เพิ่นก็บอกว่า 2-3 มื้อพุ้นเด้อจังสิมาเอา อย่าให้ไผเด็ดขาด
สิมาเอารถล่ะ
สิมาเอารถ ที่ว่าจังใด
รถของพ่อแม่เมื่อวานนี่แม่นบ่ครับ รถคันนั้น
บ่ คันเก่า
คันเก่าอีก
คันที่เพิ่นมาถวายให้จากศรีขอน่ะรถเก๋งคันนั้น
อ๋อ อ๋อ
ทะเบียนหยังครับ อาจารย์
ทะเบียนนี่หยังก็จำบ่ได้
มันโดนแล้ว
ผู้ใดจำได้แน่ทางผู้
1501 อ๋อ
ทะเบียนรถ
1501
พิมพ์ครับท่านผู้ชม 1501
เป็นรถเก่า
เป็นรถเก๋งเพิ่น
รถเก่าเพิ่นนะครับ
ก็เอาหนึ่งมาใส่สองตัวมันก็เป็นสองละตัว
ครับ
ศูนย์มันก็คือมันค่ามันน้อยเอามาเพิ่มอีกมันก็สิเป็นสาม
ครับ
เข้าสาม
เออว่าจังซั่นตัว
ครับ
เว้าใส่แต่ของเจ้าของเลย
แหน่ก็มันสิเป็นจังซั่นเหรอวะ
มันก็ต้องขึ้นไปอยู่แล้วเนาะ
แม่นเออมันก็แม่นอยู่
วันนี้ก็จะขึ้น
ครับ
อย่างละตัว
เอ อเฮ็ดจังไดเลขงวดเนี่ยเพราะว่ามั่นใจ100%
โอ้
เว้าซะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้บ่ได้เตะเข้าเจ้าของเนี่ย
แม่นครับ
ปกติปู่เพิ่นสิบ่รับประกัน
อำมาลาเนาะนะครับ
สิบ่มีพันธงเนาะ
ครับ
แม่นครับ
เออแต่ว่าพ่อก็หลงเว้าออกไปแล้วล่ะ
มั่นใจแล้วแหละ 100%
เออ ที่นี่เลขตัวเนี่ยออกจากปากปู่ไปคือมันบ่หลายเด้อ
ครับ
เพิ่นบอกว่ามีล่างกับบน
ครับ
ดีบ่ดีเข้าทั้งล่างทั้งบนซ้ำ
โอ้สาธุทอ
สาธุสาธุ
เนาะ
ตัวนี้
สาธุเด้อพี่น้อง
พ่อบ่ได้ปล่อยเลขบ่ได้เดียวเลขใด
ครับ
ให้ FC พิจารณาเอา
ครับผม
คือมันให้เป็นแนวทางคำขวัญเนาะ
ครับ
เออ มันได้ยังสั่นก็เว้ากันไปยังสั่นเด้อ
ครับ
ครับ
เออพ่อเองก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใด
ครับ
ก็คืออาศัยบารมีเพิ่น
ครับ
อาศัยปู่เพิ่นไปนิมิตให้แนวทางคำขวัญ
ครับ
ครับ
เด้อ
ครับ
ทุกคนต่างจังหวัดต่างอำเภอก็จ้องรอ
ครับ
กันหลายมื้อวานนี่
ครับ
ก็อยากฮู้ว่าอีพ่อฝันดีบ่
อืม
ที่นี่มีผู้หนึ่งเด้อเขาโทรมา
ครับ
เขาบอกว่าเขาฝันว่ามีคนเฒ่าเอาไปเขียนให้เขาแล้ว
โอ้
เขาก็ล่อเบิ่งว่าอีพ่อบวงสรวงจะได้โตใดมันมาตรงกันเป๊ะเลยเขาบอกว่า
คนหลาย
พ่อ
โอ้
มื้อเช้าโทรมาแต่เช้าอีพ่อเอกอีพ่อออก
พิมพ์สาธุสาธุเด้อพี่น้อง
ครับ
เป็นตัวใดหนอที่เพิ่นฝัน
ของเขานี่เป็นห้าครับ
เป็นห้า
สามตัว
โอ้นะครับ
514ครับ
514
514เลขตัวเก่าที่อาจารย์เขียนให้กับ FC อยู่อำนาจเจริญเลย จำได้
514
บัดนี้ผู้หนึ่งมาบวงสรวงแล้วกลับไปเกียบฮอดบ้านแล้วเมียเพิ่นคันมือแฮง
ครับ
คันไม่ฮอดปั๊มน้ำมันลงไปล้างเอาพวกอันนี้ล้าง
ครับ
มันก็มือก็เกลี้ยงขาวอยู่ แต่ว่าไปคมเลขหม่องใดมามันก็บ่แม่น
อืม
ล้างเอาอันฝอยหม่องเขาวางไว้แล้วไอ้ห้องน้ำหั่นนะไปถู
ครับ ครับ
แม่งได้ขึ้นมันขึ้นอยู่เลิกๆพุ่นครับ แดงจริงคือ
ตัวไหนเนาะแดงจริง
14คือกัน
14คือกัน
ตามกันอีกพี่น้องครับ
เว้าแล้วก็คนคิงลูกเนาะ
ห่วย
อาจสิไปบันดลบันดาลเขาบ่
อืม
เลขอยู่นี่ก็บ่ว่าจะสิเป็นบ่าวธี
ครับ
หรือคนสุรินทร์ทีวีเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าคนสีขอทีวีนั่นล่ะบ่ต้องไปปล่อยไปหลายโต
ครับ
ครับ
บอก FC ซะ
ครับ
เลขปู่นี่คืออยู่นี่ล่ะ
ครับ
บ่หลายโตล่างกับบน
ครับ
อันอย่างเป็นไปได้ก็สิกินแต้มหนึ่ง
โอ้ ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
3 หรือ 14 แค่นั้นล่ะเด้อ
13 14 ครับผม
นี่ล่ะ มานี่มาค่อนสิแจ้ง มีผู้หนึ่งเพิ่นมาเว้าให้ฟังอีก
ครับ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ออกมานี่ล่ะ ว่ามีผู้เฒ่าใส่ให้เพิ่นแก่โลง
ครับ
โลงก็โลงศพ แต่ว่าบ่มีคน
โอ้
แก่ลงไปพู้น พู้น พู้น ลงไปพู้น
ครับ
แก่ลงไป แก่ลงไป พ่อก็คิดว่า ลาวสิดึงเอาพุ่นลงมาพี้อีกเด้
ขึ้นบนลงล่าง
เออ นี่ล่ะ มันมีแค่นี้
ครับ
เออ ในนิมิตคำฝันนั่นล่ะ เออ หลังจากบวงสรวงแล้วก็มีเท่านั้นเองเด้อ
ครับ
ครับ
กว่านั้นไปก็บ่มีเด้ บ่ทันได้ฝันยามเว็นนะ
ครับ
ว่าสิฝันยังน้อย บ่าวธีก็มาฮอด ก็เลยได้ออกมาเว้ากับเพิ่น
ครับ
เออ
อาจารย์ครับ
เอาให้พี่น้องเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนสบายใจได้
ครับ
เลขอยู่นี่ อย่าสู่ว่าผู้นั้นมาสิได้โตดี
ครับ
ผู้นี้มาได้โตเก่ง บ่มีครับ เพิ่นให้ไปหมดสุคน
ครับ
คือได้ก็ได้นำกัน แล้วแต่บุญบารมีไผ
ครับ
สิน้อยหลายเนาะ
ครับ
มันก็คนเฮามันบ่ท่อกันเด้
ครับ
ตั้งแต่ลูกพ่อเดียวบ่าวธีลาวก็ยัง
เรา
หัวสีผมเศร้าไก่เนาะ
เราก็
บัดน้องลาวก็ยังคนหล่ออีก
บ่าวธีคนโก้
อาจารย์ครับ พอดีมีเอฟซีนะครับ ถามมาในคอมเมนต์นะครับ ว่าการที่เฮาสิจุดธูปไหว้ปู่ขาวนะครับ ให้เฮาจุดธูปจักดอก เอาธูปหยังจุดครับ
คืออยู่นี่ปู่เพิ่นในนิมิตคำฝันเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อก็บ่ฮู้เด้
ครับผม
คือมันไปตามนิมิตคำฝัน มื้อนั้นก็ว่าสิจุด 19 16 ดอกผู้ลางคน
ครับ
ครับ
เพิ่นฮ้ายอยู่ครับ จุดไปเพื่ออีหยัง จุดบอกกล่าวอีหยังล่ะ 16 ดอก 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินบ่ บ่แม่นแล้วว่า ให้จุดเอาเก้าดอก
โอ้
จุดเก้าดอก
เก้าดอกที่นี่เพิ่น
จุดธูปเก้าดอกเด้อ
เพิ่นสิเน้นแต่ธูปหอม
ครับ
ครับ พี่น้อง
คือว่าธูปหอมนี่เฮาสิจุดบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินมันส่งกลิ่นฮอดเพิ่นไว
จุดธูปเก้าดอก จุดธูปเก้าดอก
เพิ่นก็สิได้รับรู้รับทราบว่า เออ ลูกเต้าเหล่าหลานสิได้ทำพิธีอีหยัง
ครับ
ได้ส่งกลิ่นมาฮอดมาถึง
ครับผม
เด้อ
ครับ
นั่นล่ะเน้นเอาธูปหอม
ครับ
เฮ็ดหยังมันส่งกลิ่นฮอดเพิ่นไว
ครับ
เข้าใจนะครับ เอฟซีที่ถามมาเนาะ
เข้าใจ
ครับผม
เด้อ
ครับ มีอะไรอีกไหมคุณสุน
ทีนี้ก็คือในนิมิตคำขวัญของพ่อก็คือมื้อคืนนี่แหละเนาะก็แค่คืนเดียวเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ก็เพิ่นก็ได้ไปบอกจังซั่นล่ะ
ครับ
ขอให้ญาติพี่น้อง FC
ครับ
อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีลูกเต้าเหล่าหลานได้ไปทำมาหากินก็ให้นำไปปกป้องรักษาเพิ่นเด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุ
ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
สิ่งใดที่บ่ดับบ่ดีก็นำไปดูแลคุ้มครองเพิ่น
ครับ
ไปซอยเพิ่นทำมาหากินให้เพิ่นรวยๆได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพุ่นเด
อืม ครับผม้ส
อบัดนี้
ส
าธุ
อาสาธุ
าธุเฮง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 
สาธุเอาพิมพ์สาธุกันเด้อทุกคนพิมพ์สาธุและอธิษฐานเอานะครับอธิษฐานกับภูขาวเอาเด้อนี่เด้อ
เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังทุกคนครับ ครับ ครับขอขอบคุณพ่อแมว
โอ้
ยัง
ครับ
อยู่ข้างหลัง
หลายมื้อ
ครับผม
ครับ
พ่อแมวเองหรือว่าอาจารย์แมวเนี่ย หารเล่นได้ว่า
ครับ
งวดสิฮอดจังไดกับพี่น้องบ่ผิดหวัง
โอ้
ครับ
อาจารย์มั่นใจครับพี่น้องครับ
แต่ว่ามันสิเป็นจังไดยังว่า อาจ บางคน FC ทุกท่านอาจสิสงใจ
ครับ
ยังสงสัย
ครับ
ว่าพอว่าเป็นจังไดคือยังว่าคือสิบ่ผิดหวัง
ครับ
มันมีอยู่ดอกหม่องที่สำคัญอยู่ในใจ
อืม
พ่อนี่ล่ะ
โอ
ครับ
้
แต่บ่ท่านอยากว่าเนาะ
บ่ทันอยากว่า
ครับ
สิรอเบิ่งบรรดาอาจารย์ทั้งหลายๆเบิ่งเขาสิแง่มาจังใดกันเด้อบาดนี้
ครับ
เลาะมือพ่อสิโยนใส่คือกัน
อืม โอ
อืม
้
ไผสินอกไผก็คงสิฮู้ละมื้อนั้น
ครับ อาจารย์สิมีโค้งสุดท้ายมาเน้น
เนาะ มัน
มี
บ่ครับ
ก็ต้องมี
คนถามอยู่
ต้อง
โอ
เพราะว่ามันยังห้ลายมือเนาะ
มี อ๋อครับ
ครับผม
พี่น้อง FC รอโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งครับ
ผม รอเน้น
ก็ต้องรอเบิ่ง
พี่น้องครับ เพื่ออาจารย์จะเน้นอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ
ช่วงสุดท้าย คือมันก็สิว่าเพิ่นบ่อยากให้ลูกให้หลาน
อืม
ยายหลาย
ครับ
ทุนมันน้อยเนาะมันจังใดมันก็สิไปสู่เพิ่นผู้เพิ่นมีเงินได้บ่
ครับผม ครับ
แม่นครับ
ลูกหลานมีเงินผู้ละ400 500เกิดไปซื้อหมดก็ลูกหลานสิกินหยังก็เป็นทุกข์เจ้าของ
อืม
ครับ
เฮามีเท่าใดเฮาก็ซื้อไปตามบุญเฮานั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
พอยังบ่อยากให้ฝืนเฮ็ดไปแล้วก็บ่ต้องให้ไปเป็นหนี้เป็นสินกู้ยืมเพิ่นมาซื้อใด
อืม ครับ
อืม
ปู่เพิ่นเคยย้ำมีเท่าใดให้ลูกให้หลานซื้อไปอย่าไปกู้หนี้กู้สินเพิ่นมาซื้อ
ครับ ครับผม
มันเป็นทุกข์เจ้าของ
อืมครับ
มีน้อยเฮาก็ไปตามน้อยถือว่าบุญบารมีเฮาเนาะ
ครับผม
ครับผม
เว้าง่ายๆก็คือเบาที่
ครับ
นิ้วมือเจ้าของพ่อเดียวแม่เดียวมันคือบ่เท่ากัน
ครับ
ครับ
มันก็จังซั่นล่ะครับ
ครับ
ก็พยายามหยอดปุ๋ยฉีดยาเอาฟ้าวให้มัน
อืม
อืม
ต้นใดมันน้อยมันบ่สมบูรณ์มันสิได้ขึ้นทันหมู่
ครับ
เด้อ
ครับ
นะครับ
ทีนี้เขาคอมเมนต์ถามมาว่าประมาณมือใดโค้งสุดท้ายครับอาจารย์
อืม
ก็คือสิเป็น
บ่ 14กับ15บ่อาจารย์
คื นมันสิออกอย่างมื้ออื่นก็สิเป็นจังแลงครับ
จังแรงอ๋อ
15
ก็
วันที่ 15
เด้อ
แรงที่15
15 กับประมาณ
ครับ
15ทางแรง
บ่ายๆคือเคยเห็ดเนาะนะครับท่านผู้ชมก็
ครับ ครับก็สิเป็นช่วงนั้น
วันที่15 ตอน
ปักหมุดรอ
เนาะ
ช่วง
เลยเนาะ
ถ้าว่ามันก็ต้องรอเบิ่งฟ้าฝนที่อำนวย
โค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับ
โอ้พี่น้องมาหลายทั้งคุณ
บ่ เฮาก็จังถ้ามันฟ้าฝนมันเป็น แจ้งให้เฮาก็สิเป็นยามแลงๆ แน่
ครับ
ครับ
เพราะว่ายามเว็นนี่คนไปมาสัญจรหาหอกหาเห็ดกะแวะกะแซวกันน่ะนะ
ครับ
ครับ
มันก็เลยบ่เงียบบ่สงบ
อ๋อ ครับ
อันถามว่าเอฟซีทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน ถ้าหากว่ามีบ่คนสิลิตนพ่อนั่นมีอยู่เนาะ
ครับ
ถ้าบ่ลิตนพ่อก็สิหยุดเด้
ครับ
ตนแท้ละ
โอ้ย
รักษาไว้
คือพ่อเฮ็ดเนี่ยพ่อสู้ เมียปานใดพ่อก็สู้ เพื่อพี่น้องเด้
ครับ
คือว่าพ่อเองพ่อซื้อบ่ได้ ปู่เพิ่นบ่ให้ซื้อ
ครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ญาติพี่น้องเพิ่นได้ เพิ่นมีโชคมีชัย
ครับ
9 บาท 20 บาทมาให้ด้วยใจด้วยศรัทธา
ครับ
พ่อก็จังสิหารกินหารอยาก
ครับ
สิ่งที่เพิ่นไอ้บอกมาจังใดพ่อก็จัดแต่งให้แล้วล่ะ
ครับ
รับรองว่าบ่ไปอมแท้
ครับ
บ่อมดอก
ครับ
อมได้มันก็บ่อุ่นท้องเนาะ
มันบ่อุ่นท้อง
แม่นครับ ที่นี่ก็ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีโชคมีชัยเนาะ งวดที่ฮอดสิถึง
สาธุ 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 สาธุ
ก็คือตัวนี้แหละเนาะ
ครับผม
นี่แหละ ขึ้นลงแต้มหนึ่งอาจารย์ว่า
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
เนาะ
สิ่งที่อาจารย์ว่ามาเนาะนะครับ
มั่นใจได้เด้อ
มั่นใจ
อาจารย์บอกว่า
บอกเพิ่นเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนมั่นใจได้
เวลาซื้อ
ถ้าเพิ่นให้แนวทางจากปากปู่แล้วอยู่นี่ เฮ็ดจังใดก็คงสิบ่ผิดหวัง
ครับ
แต่สิน้อยสิหลายพ่อก็บ่ได้บอก
พ่อครับท่าน
ครับ
ทั่วทุกคนเลยเนาะ
ครับ
แล้วแต่ผู้ทุนน้อย
ครับผม
คือเฮาเฮ็ดไร่ใส่นานั่นล่ะ นา 5 ไร่คือกันกับเพิ่น ใส่ปุ๋ย 5 ถุงคือเพิ่น ยามเก็บยามเกี่ยวเพิ่นได้เป็นร้อย เฮาก็ยังได้ 30 ก็มี
ครับ
แน่ บัดนี้มาลงนี่อีกละ 30 เพิ่นว่า
30
อ้าย ปู่ก็ได้ เว้าไปไกลๆ กว่านี้เนี่ยก็บ่ได้เนาะ
ครับ
เอา เฮ็ดจังใดก็ได้พี่น้อง
เอาเฮ็ดได้ก็ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณอาจารย์แมวนะครับพี่น้อง
ครับเด้อ จุดเก้าดอกเด้อ
พี่น้องครับ ที่วิถีชาวบ้าน ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้ พอดีเนาะ